พระเจ้าไม่ได้สร้างเรามา คุณพ่อคุณแม่ต่างหากที่เป็นผู้สร้างเรามา และนี่ก็คือคำพูดของผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้านะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านไม่ได้เป็นผู้สร้างที่แท้จริงครับ คุณพ่อคุณแม่นั้นท่านเป็นเพียงผู้ให้กำเนิดเราครับ ไม่ได้ผู้สร้าง เพราะว่าถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้สร้างนั้น คำถามต่อมาก็คือแล้วใครกันสร้างคุณพ่อคุณแม่มา ใครกันล่ะสร้างคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมา แน่นอนเราก็จะตอบย้อนกลับไปย้อนกลับไปย้อนกลับไปจนถึงมนุษย์คู่แรกของโลก คำถามก็คือว่าแล้วใครกันล่ะที่เป็นผู้สร้างสิ่งมีชีวิตแรกของโลก ใครกันล่ะเป็นผู้สร้างมนุษย์คู่แรกของโลกมาครับ แน่นอนคำตอบที่มีเหตุผลเนี่ยก็คือต้องมีพระเจ้าต้องมีผู้สร้าง หรือคุณจะเลือกคำตอบที่ว่ามันเกิดมาจากความว่างเปล่า หรือคุณจะเลือกคำตอบที่ว่ามันไม่มีผู้สร้างมันมีมาอยู่แล้ว นั่นเป็นคำตอบที่ไร้สาระอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณบอกว่าพ่อแม่เป็นผู้สร้างเรามามันเป็นคำตอบที่ผิวเผินครับ แต่คุณจะต้องให้เครดิตของผู้ที่สร้างพ่อแม่มาอีกทีนึง นั่นก็คือพระเจ้าครับ และหลักฐานชิ้นที่ดีที่สุดนะครับ ที่พระองค์ได้ทรงลงลายนิ้วมือของการสร้างมนุษย์เอาไว้นั่นก็คืออัลกุรอานครับ ถ้าเราไปดูในอัลกุรอานนั้นในโองการหนึ่งเพียงแค่โองการเดียวพอ ในโองการหนึ่งนั้นนะครับอัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ว่า พวกเจ้าเห็นสิ่งที่พวกเจ้าหลั่งมาแล้วไม่ใช่เหรอ เราเป็นผู้สร้างหรือว่าเจ้าเป็นผู้สร้าง สิ่งที่หลั่งมาก็คือน้ำอสุจิอัลลอฮ์กำลังถามว่าน้ำอสุจิที่เราหลั่งออกมาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับไปสร้างผลิตมาตอนไหน เราแค่ใช้กระบวนการทางธรรมชาติที่อัลลอฮ์ได้ทรงใส่มาให้แล้วในตัวของเรา ทำมาเท่านั้นเอง มีไหมครับบนโลกใบนี้นักวิทยาศาสตร์สักคนที่สามารถผลิตน้ำอสุจิ ออกมาได้โดยปราศจากการไปยืมสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้างจากความว่างเปล่าเนี่ยไม่มีอะไรเลย เครื่องมือทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรเลย แล้วมนุษย์หน้าไหนสักคนหนึ่งเนี่ยสามารถผลิตน้ำอสุจิออกมาได้มีไหมครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วอัลลอฮ์ถามให้เราคิดใคร่ครวญว่าเจ้าเหรอมนุษย์น้ำหน้าอย่างเจ้าเหรอที่เป็นผู้ผลิตน้ำอสุจิมา ไม่ใช่เราไม่ใช่เพราะเราเหรอไม่ใช่เพราะพระองค์อัลลอฮ์เหรอเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเวลาเรามองอะไรอย่ามองผิวเผิน ให้มองถึงแก่นแท้ของมัน ถ้าไม่มีพระเจ้าอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างเรามาแล้วจะมีพ่อแม่มาให้กำเนิดเราเหรอครับ ฝากไว้ให้ดีคิดครับ
Things we could never imagine, hearing the sound of rain.